เวลามีชีวิตวายวุ่น ทำบุญเป็นกุศลให้คงมั่น ดับขันธ์เราจะไปไหนกัน ขึ้นสวรรค์หรือนรกให้เลือกเอา เกิดมาต้องตายใครจะค้ำฟ้า วัฏสังขาราอย่ามัวเมา บารมีนั้นมีไม่นานเน่า ถูกเผาแล้วได้อะไรไป อวดสักบารมีจึงลองคิดทำชั่ว เมามัวลืมตนลงอำนาจ ขาดคุณธรรม คำคอยเจือจุน กรรมจึงหนุนให้ต้อง